ไปรษณีย์ไทย
อ่าไปรษณีย์ก็ก็จะมีการโทรมาบอกนี่มีพัสดุมาใช่ไหมอ่าทีมงานขึ้นขึ้นขึ้นประกาศของไปรษณีย์ขึ้นมาด้วยนะครับ
อ่า <laughs> ช่วงนี้สั่งของกันเยอะ ช่วงนี้สั่งของกันเยอะอาจจะรู้สึกว่าเออหรือว่าจะมีคนส่งมาให้เราทางผ่านทางไปรษณีย์ไทย
ครับ
มันเป็นยังไงคะพี่ถนอม
มันก็คือเหมือนกับมีคนโทรมาที่บ้านนะ
อืม
พวกนี้นี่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 น้องเอดูดิ
อ่า
แจ้งเตือนจากไปรษณีย์ไทยเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพโดยทำการโทรเข้ามาที่มือถือของลูกค้า โดยจะมีเสียงปลายทางว่า ท่านมีพัสดุที่ยังไม่ได้รับจากไปรษณีย์ไทย กรุณากด เก้า เพื่อสอบถามรายละเอียด
ครับ
พอเรากดไปเนี่ยก็จะมีการโอนสายไปให้พูดไปให้คนพูดนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นบริการแจ้งเตือนแบบใหม่นะคะ
ครับ
ถ้าต้องการทราบรายละเอียดพัสดุของคุณ กรุณาแจ้งชื่อที่อยู่และหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ ถ้าเกิดมีข้อความแบบนี้มีคนโทรมาแบบนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ
ครับ
ยืนยันว่าไปรษณีย์ไทยไม่มีบริการให้บริการรูปแบบนี้ที่แบบจะโทรไปบอกว่ามีพัสดุค้างอยู่ให้ขอเบอร์โทรศัพท์ชื่อที่อยู่แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนไม่มีนะคะ
อืม มันหลอกเอาข้อมูลไป
ใช่
นะระมัดระวังนะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับคือ มันมาทุกรูปแบบ
เมื่อวานแม่บอกว่ามีคนโทรมาจาก ดี เอช แอล แล้วก็ทำหน้างง แล้วบอกแม่ได้สั่งอะไรหรือเปล่าล่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้สั่งอะไรก็วางไปเลย
เออ
อืม
คือไม่ต้องสงสัยเลยอะ
ค่ะ
นะก็ถ้ามาเรื่องบอกไม่มีไม่มีจบนะครับไม่ต้องไปต่อใหญ่กับคนพวกนี้เลยไม่ต้องคุยอะไรด้วยเลย
<laughs> ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ายิ่งผู้สูงอายุอยู่บ้านเนี่ยนะ
ใช
มิจฉาชีพเลยลูกหรือเปล่าใครสั่งอะไรไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวลูกเขาจัดการของเขาเองได้ถ้าเป็นเรื่องของลูกนะ
่ ถูกต้องค่ะ
เอาระมัดระวังกันไว้ก่อน